สวัสดีค่ะ ทีซี ชาแนล บาย หนูนาหนูนา สวัสดีค่ะทุกท่าน พบกับ สถานการณ์ที่บ้านกกอกนะคะ บริเวณหน้าบ้านลุงพลป้าแตน นะคะ ช่วงก่อนเที่ยง 10:30 ถึง 11:30 นะคะ ช่วงนี้แดดร้อนมากเลย สภาพภูมิอากาศร้อนจัดนะคะ แดดแรง ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะ มาสองท่านด้วยกันมาที่หน้าบ้านลุงพลป้าแตน เพื่อพบกับลูกๆลุงพลป้าแตนนะคะ ก็คือมาทำงานก็ถือเครื่องวัดอุณหภูมิมาด้วยค่ะ น่าจะมาเช็คนะคะ เกี่ยวกับ อุณหภูมิของน้องๆนะคะ ด้านในก็มีคุณปู่คุณย่า อยู่เป็นเพื่อนหลานๆนะคะ ย่าไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจว่ากลับไปกับ ไม่แน่ใจว่า ย่าพากลับไปกับป้าออนหรือน้าแหม่มหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อคืนก็เห็นป้าออนอยู่นะคะ แต่รถน้าแหม่มอะไม่เห็นค่ะ สำหรับบรรยากาศ ก็อยู่ประมาณนี้นะคะ หน้าบ้านลุงพล มาทางด้านนี้ก็มี FC มาเที่ยว 2-3 คันนะคะ ลงมาถ่ายรูปเดินเล่นนิดๆหน่อยๆแล้วก็ไปกันค่ะ ส่วนทางในซุ้มนี้ก็ปู่ออกมานั่งรับลมนะคะ หมอหนุ่มออกมานั่งเล่นเป็นเพื่อน คุณย่าหนิง ยูทูบเบอร์นะคะ ยูทูบเบอร์ย่าหนิง ป้าดากกอก พากันดาหญ้า เก็บหญ้าที่อยู่ตามต้นไม้ ข้างๆริมรั้วนะคะ แล้วก็พากันตั้งเสา ชื่อ ป้ายองค์ปู่พระราธิกิจพญานาคานาคราชนะคะ นี่แหละค่ะ บรรยากาศ โดยรวมแล้วก็เงียบสงบนะคะ ยูทูบเบอร์อยู่กันประมาณ 10 กว่าช่องนะคะ อาจจะไม่ถึง 20 ช่องค่ะ อยู่ประมาณ 15-16 ช่องนี้แหละค่ะ FC มีเล็กน้อยนะคะ ไม่เยอะ ส่วนมากก็เดินถ่ายรูปแล้วก็ไปค่ะ ไปทางตลาดน้อยบ้างนะคะ ไปดูที่ตลาดน้อย ตลาดน้อยบ้านลุงพลมีอะไรขายบ้างนะคะ ได้ยินเสียง แว่วๆแม่ค้ามาแล้วนะคะ เอาเห็ดมา2ถุง ถุงละ300บาทนะคะ อีกถุงหนึ่ง น้องเบ้นคุณยายร้านคุณยายอุ่นซื้อไปแล้วค่ะ ซื้อไปฝากคุณยาย คุณยายอุ่นอยากกินแกงเห็ดตั้งแต่เมื่อวานนี้ค่ะ เหลืออยู่1ถุงนะคะ สรุปแล้วบรรยากาศก็ ไม่ถึงกับเงียบมากนะคะ ยังพอ อบอุ่นอยู่นะคะ อบอุ่นด้วยแดดแล้วก็อบอุ่นด้วยคน ยูทูบเบอร์นะคะ FC เล็กๆน้อยๆส่วนนักข่าวเงียบไปแล้วนะคะ นักข่าวไม่เห็นแล้วเงียบไปแล้ว ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับ TC Channel ด้วยเด้อค่ะ ฝากดูคลิปให้กับ TC Channel ด้วยนะคะ TC Channel by ดูนาค่ะ วันนี้เฝ้าหน้าบ้านลุงพลจ้า ฝากช่องกกอกสเตชันด้วยนะคะ TC Channel พี่ต่อธนวัฒน์กับหนูนาหนูนา เป็นแอดมินให้กับช่อง YouTube ชื่อช่องกกอกสเตชันค่ะ Subscribe ยังไม่ถึง 2,000 นะคะ เป็นช่องของอาจารย์ที่อยู่ทางอเมริกาเพื่อนเป็น FC พันธุ์แท้ของลุงพลอยากมีช่องอยู่ที่กกอกจ้า แล้วก็ช่องของหนูนาหนูนาพาไปดูนะคะ ขอบพระคุณอย่างมากค่ะ รอชม คลิปต่อไปเด้อ